ท่านผู้ชมคะสิ่งที่จะต้องพิจารณานะคะแล้วก็ทำความเข้าใจในลำดับต่อมาก็คือสำหรับสถานการณ์ความเลวร้ายที่เกิดขึ้นนะคะระหว่างทั้งสองประเทศนั้นจริงๆแล้วนะคะไม่ได้มีต้นตอมาจากความโกรธแค้นชิงชังของประชาชนจากทั้งสองประเทศค่ะหากแต่ว่าเป็นเรื่องของผู้ชายคนนี้ล้วนๆค่ะ สมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนเกิดเมื่อวันที่ สี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ มีพี่น้อง หก คน พ่อชื่อฮุนเนียงยังมีชีวิตอยู่ แม่ชื่อดียานเสียชีวิตแล้ว ด้วยความยากจนทำให้เด็กชายฮุนเซนในวัย สิบสาม ขวบ ตัดสินใจออกจากบ้านไปอาศัยข้าวก้นบาท จนกระทั่งอายุ สิบเก้า ปี ก็เข้าร่วมกับกองทัพเขมรแดงโค่นล้มรัฐบาลสาธารณรัฐเขมรของประธานาธิบดีลอนนอนที่สหรัฐอเมริกาให้การหนุนหลังจนสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ต่อมาฮุนเซนได้ขัดแย้งอย่างรุนแรงกับผู้นำในกองทัพเขมรแดงจึงหันไปเข้าพวกกันกับกลุ่มเขมรเฮงสำรินที่เวียดนามสนับสนุนและได้รับเลือกให้เป็นผู้นำกองทัพต่อต้านรัฐบาลเขมรแดงจนกระทั่งวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ฮุนเซนจึงมีการนำเอากองทัพของเวียดนามบุกยึดกัมพูชาได้สำเร็จ หลังยึดกรุงพนมเปญสำเร็จเฮงสำรินได้ขึ้นเป็นผู้นำกัมพูชาและได้สถาปนาสาธารณรัฐประชาชนกัมพูชาขึ้นโดยมีเวียดนามและสหภาพโซเวียตหนุนหลังในขณะที่ฮุนเซนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจนอีกหกปีต่อมาหรือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จึงก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยวัยแค่เพียง สามสิบสาม ปี ขณะที่บรรยากาศของบ้านเมืองในช่วงนั้นได้เกิดการสู้รบกันของเขมรสามฝ่ายทั้งกลุ่มเขมรเสรีซอนซานที่มีอเมริกาหนุนหลังกลุ่มเขมรแดงและกลุ่มเจ้าสีหนุที่ประเทศจีนสนับสนุนและกลุ่มฮุนเซนที่ได้รับการสนับสนุนโดยเวียดนามและโซเวียต ต่อมาจากการล่มสลายของโซเวียตได้ทำให้อำนาจของเวียดนามเสื่อมถอยไปมากกัมพูชาจึงถูกกดดันจากนานาชาติอย่างหนัก และได้เข้าสู่โหมดการเลือกตั้งโดยสหประชาชาติเป็นผู้ดูแล ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โดยพรรคฟุนซินเปกของเจ้านโรดมรณฤทธิ์ได้เสียงข้างมากในสภาแต่สถานการณ์กลับตึงเครียดขึ้นอีก เพราะฮุนเซนไม่ยอมให้พรรคฟุนซินเปกปกครองกัมพูชาโดยลำพัง เจ้าสีหนุจึงหย่าศึกโดยการตั้งทั้งคู่เป็นนายกรัฐมนตรีถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองโลกที่มีนายกรัฐมนตรีสองคนในหนึ่งประเทศ แต่ในที่สุดสมเด็จฮุนเซนก็สามารถขับไล่เจ้านโรดมรณฤทธิ์ออกนอกประเทศไปได้ อันเนื่องมาจากกำลังทหารที่มีอยู่ในมืออย่างล้นหลามนั่นเอง และหลังจากนั้นสมเด็จฮุนเซนก็ค่อยๆขยายอำนาจจนเจ้าสีหนุต้องตั้งบรรดาศักดิ์ให้เป็นสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่สมเด็จฮุนเซนได้นำทัพเวียดนามโค่นเขมรแดงมีชาวเขมรจำนวนมากล้มตายในขณะที่เวียดนามเคยแถลงเอาไว้ว่ามีทหารเสียชีวิตกว่า ห้าหมื่น คนในช่วง สิบ ปีแห่งการยึดครอง ประวัติศาสตร์ที่ชุ่มด้วยเลือดกำลังถูกชะล้างในยุคปัจจุบันภายใต้สมมติฐานของผู้กระทำความผิดทั้งหมดเอาไว้กับพอล พตผู้นำเขมรแดง ปีที่ผ่านมาคณะตุลาการระหว่างประเทศที่รับการสนับสนุนจากสหประชาชาติได้ตัดสินลงโทษในการกึกเอี่ยวหรือสหายดุดผู้บัญชาการเรือนจำตวนแสลงเป็นรายแรกโดยโทษจำคุก สามสิบสอง ปีแต่ก็ถูกลดหย่อนเหลือ สิบเจ็ด ปี ในปีนี้คณะตุลาการจะเริ่มไต่สวนอดีตผู้นำเขมรแดงที่ยังมีชีวิตอีกสี่คนคือในเคียวสมพรในเองสารีในนวลเจียกับนางเอียงธีริศ ขณะที่ฮุนเซนก็ปฏิเสธอย่างเด็ดขาดว่าจะไม่เข้าให้การในฐานะพยานหรือฐานะใดๆในการไต่สวนอาชญากรสงครามเขมรแดงและยังเคยขู่เอาไว้ว่าหากการไต่สวนครอบคลุมถึงคณะผู้นำปัจจุบันก็จะทำให้กัมพูชานั้นกลับเข้าสู่ยุคนองเลือดอีกครั้งหนึ่ง ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ จากการสำรวจภายใต้ชื่อโครงการเพื่อการพัฒนาแห่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ดี พี ระบุเอาไว้ว่ากัมพูชามีรายได้ประมาณปีละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐในขณะที่ประชากร สิบสี่ ล้านคนมีอยู่ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่ล้านเก้าแสนคนที่อาศัยอยู่ในความยากจนที่ต่ำสุดมีรายได้เฉลี่ยวันละ ห้าสิบ เซนต์หรือไม่ถึง สิบ บาท ไม่เพียงเท่านั้นสมเด็จฮุนเซนยังทิ้งขว้างชาวกัมพูชาที่เรียกว่าขแมกล่อมซึ่งถูกตราหน้าว่าเป็นชนชั้นต่ำที่สมเด็จฮุนเซนเองก็รู้ดีอยู่แก่ใจว่าเป็นชาติพันธุ์ของตัวเอง ด้วยการไม่แยแสพื้นที่กว่า แปดหมื่นเก้าพัน ตารางกิโลเมตรทางฝั่งทิศตะวันออกของกัมพูชาซึ่งถูกเวียดนามยึดครองทั้งทั้งที่เต็มไปด้วยชาวขแมกล่อมจำนวนมหาศาล แน่นอนว่าพื้นที่จำนวนมหาศาลถึง แปดหมื่นเก้าพัน ตารางกิโลเมตรนั้นไม่มีทางเทียบได้กับพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรบนเขาพระวิหารแต่สาเหตุที่สมเด็จฮุนเซนไม่เคยกล่าวถึงเป็นเพราะภาวะจำยอมต่อผู้มีพระคุณอย่างเวียดนาม เปรียบเปรยเป็นสุภาษิตเห็นขี้ดีกว่าไส้เมื่อต้องทิ้งขว้างพี่น้องชาวกัมพูชานับแสนชีวิตเพื่อเอาใจเวียดนาม พลโทฮุนมาเน็ตคือลูกชายคนโตที่เติบโตในสายความมั่นคงภายใต้การผลักดันของผู้เป็นพ่อที่ต้องการให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการทหารบกด้วยวัยแค่เพียง สามสิบสาม ปี เป็นที่ชัดเจนค่ะว่าสมเด็จฮุนเซนนั้นได้ปูทางเอาไว้ให้กับฮุนมาเน็ตมาเป็นอย่างดีเริ่มตั้งแต่หลักสูตรโรงเรียนนายร้อยจากเวสต์พอยต์สหรัฐอเมริกาต่อด้วยปริญญาเอกทางด้านเศรษฐศาสตร์จากบริสตอลประเทศอังกฤษและเมื่อสำเร็จการศึกษาฮุนมาเน็ตได้กลับเข้ามาประจำการในกองทัพของกัมพูชาในตำแหน่งรองผบ.กองพลน้อยที่ เจ็ดสิบ หรือหน่วยองครักษ์ของฮุนเซนหลังจากนั้นจึงไต่เต้าขึ้นสู่ตำแหน่งสำคัญในกองทัพอย่างรวดเร็ว เช่นเดียวกันกับในทางการเมืองพลโทฮุนมาเน็ตได้รับการเลือกตั้งให้ขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคประชาชนกัมพูชาหรือพรรค ซี ซี พี แต่ฮุนมาเน็ตจะขึ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้หรือไม่อาจต้องเผชิญกับศึกสายเลือดกับน้องชายคนที่สามที่ชื่อว่าฮุนมณีในยศพันเอกและมีตำแหน่งเป็นถึงผบ.ควบคุมรถถัง ในด้านกลับกันสำหรับนายทหารระดับสูงคนใดที่แสดงอาการกระด้างกระเดืองต่อสมเด็จฮุนเซนก็จะต้องพบกับจุดจบทันทีดังที่เกิดขึ้นกับพลเอกแกกิมยานผู้บัญชาการทหารสูงสุดกัมพูชาอย่างไรก็ตามนี่ถือเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเป็นปึกแผ่นของขุมกำลังของสมเด็จฮุนเซนที่นับวันจะยิ่งแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเฉกเช่นสายงานอื่นๆที่ถือว่ามีส่วนสำคัญในการกระชับขุมกำลังให้แข็งแกร่ง โดยถูกวางเอาไว้ให้กับคนในครอบครัวแทบทั้งสิ้น ฮุนมานาลูกสาวคนโปรดเป็นผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์บายนและมีตำแหน่งทางการเมืองเป็นผู้ช่วยนายกรัฐมนตรีแต่งงานกับดีวีเจียเชตราบุตรคนโตของอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติฮุนมานิตลูกชายคนที่สองเป็นนักธุรกิจสายการเมืองเช่นเดียวกันกับพี่น้องคนสมเด็จฮุนเซนอย่างฮุนแนงผู้ว่าราชการจังหวัดกัมปงจามและน้องสาวท่านผู้หญิงฮุนเซนนิมีฐานธุรกิจมากมายในกัมพูชาและประเทศไทยเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะสามารถปลดแอกชาวกัมพูชากว่า สิบสี่ ล้านคนออกจากการครอบงำของอำนาจสมเด็จฮุนเซนได้นั้นก็คือการได้รับข้อมูลข่าวสารจากโลกภายนอกที่ปราศจากการบิดเบือนซึ่งช่องทางที่มีความเป็นไปได้และกำลังเปิดโอกาสให้ทุกสังคมโลกก็คืออินเทอร์เน็ตในรูปของ World Wide Web อย่างไม่หยุดยั้งทำให้เกิดโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กขึ้นมาอย่างมากมายหรือที่รู้จักกันในชื่อของ Facebook Twitter High Five โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วในแง่ของปริมาณผู้ใช้ Facebook นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มาจนถึงปัจจุบันมีจำนวนผู้ใช้แบบก้าวกระโดดจาก หนึ่งร้อย ล้าน user ไปสู่ หกร้อย ล้าน user ทั่วโลกและก็หวังว่าในจำนวนดังกล่าวนั้นจะมีชาวกัมพูชาอยู่ไม่มากก็น้อย
สื่อเนี่ยที่มันเดินไปเนี่ยในกัมพูชาต้องใช้ระยะเวลาอีก
ครับ
ระยะหนึ่งนะครับ
มันไม่เหมือนอย่างบ้านเราของเรามันเร็วใช่ไหม
คือสื่อสื่อมันเหมือนอียิปต์เนี่ยมันเร็วมันถึงจะเห็นภาพเนี่ยอีกระยะหนึ่งเนี่ยยังไงต้องไป
อืม อ่าครับครับ ต้องไป
มันจะผ่านนะการพัฒนาการของโทรศัพท์มือถือเชื่อมโยงอินเทอร์เน็ตเนี่ย
อืม
มันจะพัฒนาการเร็วขึ้น
คือมีสัญญาณส่งถึงกันได้ว่างั้นเถอะ
และไม่เกินนะครับ สาม สี่ ห้า ปี
ครับ
ยี่สิบหก ปีแห่งการยึดครองอำนาจแบบเผด็จการในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของสมเด็จฮุนเซนซึ่งกำลังจะเข้าใกล้การลุกฮือของประชาชนทั้งประเทศภายใต้เวลาและสถานการณ์ที่เหมาะสมโดยถ้าหากว่าเทียบเคียงกับการลุกฮือครั้งประวัติศาสตร์ของประชาชนนับล้านของประเทศอียิปต์เพื่อขับไล่ประธานาธิบดีฮอสนีมูบารักผู้กำอำนาจเผด็จการมากว่า สามสิบ ปีก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะว่าจาก ยี่สิบหก ปีของสมเด็จฮุนเซนอาจจะเหลือเวลาในการครอบครองอำนาจอีกแค่เพียง สี่ ปีเท่านั้น ดังที่ในวันนี้ฮอสนีมูบารักนั้นได้ตกออกจากอำนาจในอียิปต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว